โอ้ยครับพี่น้องครับนี่เป็นตาสอนให้นะครับผมออกรวงอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมนี่สำหรับข้าวดอสายพันธุ์ที่2จากแฮปปี้การเกษตรของเรานะครับผมสำหรับข้าวเหนียวดอสายพันธุ์นี้มีชื่อว่า ข้าวเหนียวเขี้ยวงูดอครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผมจากทุกช่องทางและก็ทุกแพลตฟอร์มนะครับที่มีชื่อว่าแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับ เรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับแล้วก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนาต้องแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับผมเอาครับพี่น้องครับยังที่ผมได้ว่าจานะครับสำหรับคลิปก่อนที่ผ่านมา ว่าที่นี่ครับแฮปปี้การเกษตรของเรานั้นนะครับผมมีสายพันธุ์ข้าวเหนียวดอนะครับอยู่2สายพันธุ์นะครับคลิปแรกผ่านไปนะครับเป็นข้าวเหนียวดอที่มีชื่อว่าข้าวเหนียวดอนาดอนกข12ครับผมพี่น้องครับนี่นะครับเนาะได้รับความสนใจจากพี่น้องป้องปายนะครับอย่างมากเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับอีกหนึ่งสายพันธุ์พ่อแม่พี่น้องนะครับก็อยากสิฮู้นะครับว่าสำหรับสายพันธุ์ที่2สำหรับข้าวเหนียวดอ ที่พ่อแม่พี่น้องมีความสนใจอย่างมากนั้นคือสายพันธุ์อะไรนะครับเอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผมอุ้ยพี่น้องครับนี่กำลังถอกกำลังกลมเลยทีเดียวครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับเข้ามาเบิ่งกล้องทั้งนี้ครับผมพี่น้องครับนี่บุ้ยเป็นตะสอนให้ครับผม สำหรับข้าวเหนียวดออีกหนึ่งสายพันธุ์ของเรานะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นนำไปแล้วนะครับสำหรับสายพันธุ์แรก ข้าวเหนียวดอกข12ครับข้าวเหนียวดอนาดอนนะครับผมสำหรับสายพันธุ์ที่2ครับตอนนี้กำลังถอกกำลังออกรวง กำลังก้มเลยทีเดียวครับผมนี่เป็นหน้าวานครับพี่น้องครับนี่ขนาดเป็นหน้าวานด้วยครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับสายพันธุ์นี้มีชื่อว่าอะไรแล้วก็พิกัดอยู่ที่ไหนนะครับตอนนี้มาพบกับเจ้าของที่นาของเพื่อนนะครับผม ท่านเป็นผู้นำหมู่บ้านนะครับเป็นคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับผมนี่เนาะเอาส่วนรายละเอียดต่างๆเป็นยังไงนะครับมาพบกับคุณพ่อผู้ใหญ่ของเราครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ดีครับผมเอารายงานตัวแหน่จักหน่อยครับคุณพ่อผู้ใหญ่ครับ
ครับผมผู้ใหญ่สนิทภารบุตรนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหมากหญ้าตำบลหอยแองอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ
จังหวัดมหาสารคามของเฮาเนาะครับผมนี่เนาะเพิ่นนะครับทั้งเป็นผู้นำนะครับของหมู่บ้านเนาะทางด้านการปกครองนะครับและนอกจากนั้น
ครับผม
ท่านยังเป็นผู้นำทางด้านการเกษตรของเราด้วยนะครับเอาเบื้องต้นอยากสิสอบถามนะครับคุณพ่อผู้ใหญ่นะครับว่าสำหรับข้าวสายพันธุ์นี่นี่ครับผมพี่น้องครับนี่ อุ้ยมึงเนี่ยเราเก็บห่วงไว้ท่าผมครับผมพี่น้องครับนี่เป็นตาสอนให้เนาะสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้มีชื่อว่าอะไรนะครับผมนี่เนาะ
สายพันธุ์นี้เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูดอ นะครับ แต่ก่อนเฮาก็สิได้ยินตั้งแต่ว่าเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูซึ่ง
ข้าวเหนียวเขี้ยวงูเนาะ
ครับ
บัดนี้เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูดอติ
ครับ เป็นข้าวดอซึ่งก็ได้เก็บเกี่ยวก่อนหมู่ข้าว เหนียวเขี้ยวงูธรรมดานะครับ
ซึ่งข้าวเหนียวเขี้ยวงูธรรมดานี่เฮาตอนนี้กำลัง
กำลังม่านกำลังท้อง
ม่านแต่ว่าอันนี้ก้มแล้วเนาะ
ครับอันนี้ท่านใจก็อันนั้นอีกนะครับบ่แพ้กัน
นี่
นะครับ
อีกบ่กี่มื้อก็สิได้เกี่ยวแล้วเนาะครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับ
เอาบัดนี้มาเว้ารายละเอียดต่างๆนะครับคุณพ่อผู้ใหญ่ครับเฮาหยับขึ้นไปอีกจักหน่อยนะครับผมนี่เนาะ
ครับ
ก่อนเฮาสิเว้ารายละเอียดกันแต่ว่าเบื้องต้นให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันนะครับ สำหรับแปลงข้าวเหนียวเขี้ยวงูดอนะครับผมนี่เนาะ เอาก็เลยอยากสิถามคุณพ่อผู้ใหญ่นะครับคือเก่าเหมือนเดิมว่า
ครับ
สำหรับพื้นที่ที่เขาทำการเพาะปลูกนะครับอยู่หม่องนี้นี่บ้านหมากย่า นะครับผมตำบลห้วยแอ่งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนั้นนี่ตอนนี้เขาปลูกในพื้นที่เท่าไหร่ครับผมทั้งเบิดนี่ในหมู่บ้านเขา
อ๋อ ในหมู่บ้านเฮาก็สิ9 ไร่ 10 ไร่อยู่ดอกครับรวมทั้งหมด หมู่บ้าน นะครับเพราะว่า ของก็ได้มา2-3 ปีเขามานี่แหละเพิ่น
โอ้ได้มา 2-3 ปีได้มาแต่ใส่เนาะครับพี่น้องครับ
ครับอันนี้ก็ได้มาตั้งแต่อำเภอปะไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ
โอ
พอดี้ไป
ครับ
เห็นอยู่ปุ่นแล้วมันงามมันได้หลายแล้วก็เพิ่นกับรสชาติมันก็ดี นะครับก็เลยได้นำมาเฮ็ดจังว่าผู้ใดได้เฮ็ดแล้วก็พอใจนะครับ ได้กินไว้ซึ่งเสียบหอมพร้อม
โอ้หมายถึงว่าเฮาใส่มา 2-3 ปีแล้ว
ครับผม
เอาเบื้องต้นนี่เบื้องความสูงก่อนคุณพ่อผู้ใหญ่ว่าเขานี่สูงปานใดโอ้ก็บ่สูงเพราะว่าไหนเด้อวางเพียงเอือกวันต่อ
เพียงเอิกเพียงนี่
เพียงเอือกเนาะ
ครับเพียงเล่านมเนี่ย
ลำต้นเป็นจังไดเนี่ยแข็งแรงดีบ่นี่เพราะว่านี่เจอพายุฝนลงฤดูนะครับผลปรากฏว่าบ่ล่มครับพี่น้องครับนี่เนาะ
โอ้ ครับ บ่ครับบ่ล่มลำต้นแข็งแรง
ลำต้นแข็งแรงดีขนาดเป็นหน้าวานนี่พี่น้องครับนี่
ครับ
ขนาดเป็นหน้าวานเนาะ
ถือว่าแข็งแรงอยู่
ถือว่าแข็งแรงดีเนาะ
ฝนตก ล่มกับบ่ล่มไหมบ่เหตุให้เสียหายก็ถือว่า
ที่สำคัญก็คือความสูงนี่อยู่ระดับอกเนาะครับพี่น้องครับนี่เนาะเรื่องของความสูง
ครับ บ่สูงจนเกินไปนะครับพอดี
บ่สูงจนเกินไปนะครับผม เอาบาทที่นี่อยากให้คุณพ่อนะครับเว่าถึงเรื่องของหมากของห่วงกันนะบัดนี้เฮามาเบิ่งกันชัดๆครับพี่น้องครับ บุ้ยขนาดบ่ทันได้เต็มบ่ทันได้แก่เพราะบันไดนะครับ
ของกอกมวยกบ
สำหรับเรื่องของผลผลิตต่างๆเป็นจังไดแน่เรื่องของผลผลิตครับผม
สำหรับผลผลิตต่อไร่นะครับตามที่เฮ็ดมานี่บ้านแถวนี้มันเป็นบ้านที่มีหน้าโน่นนะครับมีเรามีหน้าโน่นอยู่แล้ว
หน้าดินทราย
ครับหน้าดินไส้
หน้าขาดโศกนี่หน้าขาดโศกนี่ครับ
หน้าก็เป็น
พี่น้องครับนี่เห็นบ่
ถือว่าพื้นที่ที่เคยใส่ข้าวดอก็ได้หลายสายพันธุ์มาเฮ็ดแล้วครับ เพราะว่าทุกคนก็ต้องใส่ข้าวดอน้ำเพราะว่ามันน้ำขาดแต่ว่าบัดที่นี่พ่อตั้งแต่ได้ข้าวดอพันธุ์นี้มา มันละดีก็พันธุ์ข้าวดอเก่าๆเฮาที่ผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดนะครับเพราะว่ามันดัดแปลงมาคือคำว่าข้าวเหนียวเชี่ยวงูนี่ คือทางการเขาเจ้า มีการผสมผสานให้มันได้หลาย ทันใจแล้วก็เม็ดกับตะกี้มันเม็ดบ่ตรงดีเด้ข้าวดอเฮานะครับซุมื้อนี่มันเป็นคือกันกับข้าวงันแล้วนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าเทิงได้เกี่ยวไว เทิงเต็มเม็ดเต็มหน่วยดี
ผลผลิตก็สูงนำ
ผลผลิตก็
ซึ่งปกติแล้วนี่ข้าวเหนียวเขี้ยวงูเรานี่ มันสิเป็นข้าวเหนียวนาปีเนาะคุณพ่อผู้ใหญ่เนาะแต่ว่าอันนี้เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูดอ
แม่นครับ ครับ
สงสัยเป็นการผสมกันระหว่างข้าวเหนียวเขี้ยวงู
ครับ กับ
นาปีกับข้าวดอเนาะ
มันเฮ็ดให้มัน
ครับผม
คุณภาพดีขึ้นครับ ตามหลัก
ที่สำคัญที่สุดก็คือได้เกี่ยวก่อนหมู่วันต่อ
แม่น
นี่อันนี้ข้าวสายพันธุ์หยังนี่
อันนี้เป็นข้าวใหญ่มะลิ 105
นี่ข้าวมะลิ 105 ครับนี่ เห็นบ่ นี่ข้าวใหญ่ครับพี่น้องครับ
ของก็สิซอด
เพราะที่ซอดบางส่วนครับพี่น้องครับนี่เนาะ แต่ว่าอันนี้ก้มแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ทันใจหลายอย่างพี่น้องเฮาอยากเกี่ยวออก ทำการเกษตร ปลูกของก็ได้ปลูกหัวปีนะครับ งัวควายบ่มีบ่อนล่ามบ่อนผูก เฮาก็สิได้ผูกได้ล่าม นี่คือผลผลิตดีของนาโนนนะครับ
อ๋อ ของนาโนนนะ ครับ อันนี้เนาะ ก็เลยมีความเหมาะสมเนาะ
ครับผม
บัดนี้อยากสิสอบถามคุณพ่อผู้ใหญ่ว่าข้าวเหนียวเขี้ยวงูดอของเฮานี่ มันอ่อน มันแซ่บ มันหอมบ่ ซั่นเด้ ความหมายนะครับ
โอ้ ครับ อันนี้ถ้าบ่ดีจริง ถ้าบ่แซ่บ คือสิบ่ได้เอาปีที่สองที่สามหรอกครับ อันนี้ก็ย้อนว่าหนึ่งเทิงได้หลายพอสมควร แล้วก็เทิงได้กินแซ่บ อันนี้พี่น้องทางอื่นว่าแต่ได้ยินข่าวนี่ว่าอันนี้ได้เกี่ยวเพิ่นมาแล้วเด้ เพิ่นมาเอาไปกินนะครับ พี่และน้องบ้านใกล้เรือนเคียงกันนี่แหละ
สรุปแล้วก็คือเหนียวนุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมเนาะ
ครับ
คันบ่ซั้นบ่มาอยู่ฮอดปีที่สามดอก
แม่น สิเอาไปอีกหลายปีอยู่ครับนี่ เพราะว่าแซ่บ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่บ้านของบ้านหมากย่า
ครับ
ตำบลห้วยแอ่ง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามของเฮานี่
ครับ
ใส่บ่น้อยเลยทีเดียวเนาะในพื้นที่เนาะ
ครับผม ครับ